สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถ อี วี ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็น Xpeng G หก คันนี้ครับ และเพื่อให้มีความสดใหม่ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน อีกคันที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างสดๆร้อนๆก็คือ Aion Hyptec HT คันนี้นั่นเองครับ โดยที่ Xpeng G หก นั้นก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าอัจฉริยะ เอส ยู วี คูเป้ยุคใหม่ ที่ตัวรถนั้นจะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของบริษัท ซึ่งจะมีโครงสร้างที่เบาและแข็งแรง และแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าโครงสร้างรุ่นก่อนหน้านี้ และโครงสร้างดังกล่าวจะมีถึง สาม ชั้น จึงสามารถช่วยปกป้องแบตเตอรี่จากการชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังไม่รวมถึงออปชั่นระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างล้นหลาม จึงน่าจะดึงดูดผู้บริโภคที่สนใจรถ อี วี ได้มากพอสมควรครับ ส่วน Aion Hyptec HT นั้นก็เพิ่งเปิดตัวและประกาศราคามาอย่างสดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้ โดยตัวรถนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าระดับ High-End ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีที่ผสมผสานกับศิลปะจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน อีกทั้งยังมีการใส่ระบบประตูปีกนกมาให้ในรุ่น Luxury ซึ่งเป็นรุ่นท็อป จึงทำให้เป็นที่น่าสะดุดตาเป็นอย่างมาก ยังไม่รวมถึงได้ผ่านการทดสอบระบบความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว และได้ผลการทดสอบระดับ G ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในการปกป้องผู้โดยสารครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถ อี วี ทั้งสองคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง Xpeng G หก และ Aion Hyptec HT นั้น รถ อี วี คันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านของท่านในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆคร่าวๆของ Xpeng G หก นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟและปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มือจับประตูจะเป็นแบบซ่อน กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว และพับเก็บอัตโนมัติ และมีฟังก์ชันจดจำตำแหน่ง ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ฝากระโปรงท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และหลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ซึ่งมีเคลือบฉนวนกันความร้อนมาให้ครับ ส่วนลักษณะเด่นๆคร่าวๆของ Aion Hyptec HT ก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็น แอล อี ดี แบบ Diamond Cut พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน มีระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีฟังก์ชันหน่วงเวลาการปิดไฟหน้า มือจับประตูจะเป็นแบบซ่อน และประตูหลังจะเปิดปิดแบบปีกนก กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า มีระบบทำความร้อน และมีฟังก์ชันจดจำตำแหน่ง ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Horizon ฝากระโปรงท้ายจะเปิดปิดแบบไฟฟ้า หลังคาจะเป็นแบบ Sunroof ในรุ่น Luxury และเป็นแบบ Panoramic Sunroof พร้อมม่านบังแดดในรุ่นพรีเมียมครับ มาดูในส่วนของขุมพลังนะครับ เริ่มต้นที่ Xpeng G หก ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าในรุ่น Standard และ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าในรุ่น Long Range แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต มีขนาด หกสิบหก กิโลวัตต์อเวอร์ในรุ่น Standard และจะเป็นนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีส มีขนาด แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อเวอร์ในรุ่น Long Range ขับเคลื่อนล้อหลัง มีระยะทางในการวิ่งสูงสุด ห้าร้อยห้า กิโลเมตรในรุ่น Standard และ หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรในรุ่น Long Range ครับ ส่วนขุมพลังของ Aion Hyptec HT ก็จะเป็นมอเตอร์ Permanent Magnet Synchronous ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต มีขนาด แปดสิบสามจุดสาม กิโลวัตต์อเวอร์ ขับเคลื่อนล้อหลัง และมีระยะทางในการวิ่งสูงสุด หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Xpeng G หก ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ในขณะที่ความยาวความกว้างความสูงของ Aion Hyptec HT ก็จะเป็น สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และทั้งสองคันนี้จะมีขนาดล้ออลลอยที่เท่ากันคือ ยี่สิบ นิ้ว และเป็นดิสเบรกสี่ล้อครับ มาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Xpeng G หก กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ห้าสิบ วัตต์ ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง พร้อมระบบระบายความร้อน ระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหน้า และระบบทำความร้อน รวมถึงมีระบบอุ่นที่พวงมาลัย ระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมตัวกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบจดจำตำแหน่ง และมีฟังก์ชันต้อนรับสำหรับเบาะนั่งคู่หน้า ระบบเบรกมือไฟฟ้า และออโต้เบรกโฮล และเบาะนั่งด้านหลังจะมีระบบอุ่น สามารถปรับเอนได้ และสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบสี่สิบ ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Aion Hyptec HT ก็จะมีดังนี้นะครับ แผงหน้าปัดจอ แอล ซี ดี ขนาด แปดจุดแปดแปด นิ้ว กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า และออโต้เบรกโฮล แท่นชาร์จมือถือแบบไร้สาย Wireless Charger ห้าสิบ วัตต์ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสาร และตรวจสอบคุณภาพอากาศ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงมีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เบาะนั่งผู้ขับขี่ และเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า จะมีระบบระบายอากาศ และมีฟังก์ชันนวด ห้า แบบ สามารถปรับความแรงได้ สาม ระดับ เบาะนั่งแถวหลัง สามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศา ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light และเบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Xpeng G หก กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดเก้าหก นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และรองรับระบบนำทาง พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธพร้อมสั่งงานด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง ด้านหน้า Type A และ Type C และด้านหลัง Type C สอง ตำแหน่ง และมีลำโพงทั้งหมด สิบแปด ตำแหน่ง พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียม X Opera ครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Aion Hyptec H T ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลส่วนกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว มีระบบนำทางและฟังเพลงออนไลน์ สามารถควบคุมโดเมน Infotainment และรองรับ Apple CarPlay พวงมาลัยจะเป็นแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ และข้อมูลการขับขี่ รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธและสั่งงานด้วยเสียงทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหน้า สาม ช่อง Type C สอง ช่อง Type A หนึ่ง ช่อง และด้านหลังแบบ Type C หนึ่ง ช่อง และมีลำโพงระบบเสียง Dolby Atmos ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตำแหน่งครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Xpeng G หก กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และหัวเข่าฝั่งคนขับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go พร้อมระบบควบคุมการเข้าโค้ง ระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ เรดาร์แบบ High Definition Millimeter Wave ห้า ตัว และเซ็นเซอร์ Ultrasonic สิบสอง ตัว และกล้อง สิบสอง ตัว ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กึ่งกลางเลน ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน และควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและออกจากที่จอดรถ ระบบจำลองภาพการมองเห็นใต้ท้องรถ ระบบตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ ระบบตรวจสอบระยะห่าง ระบบช่วยเหลือการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจสอบสัญญาณจราจร และระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติตามป้ายสัญญาณจราจร ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนขณะเปิดประตู ระบบช่วยเตือนหากเสี่ยงต่อการชนด้านหลัง และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่มุมอับสายตาขณะถอยหลัง และระบบช่วยจอดพร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Aion Hyptec H T ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันด้านหน้าแบบ Stop and Go และมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำและขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยเตือนก่อนการชนล่วงหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบเสียงเตือนคนภายนอกขณะขับขี่โหมดมอเตอร์ไฟฟ้า และกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาครับ มาดูสีตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Xpeng G หก ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สีนะครับ ได้แก่ สีขาว Arctic White สีเงิน Silver Frost สีเทา Graphite Grey สีดำ Midnight Black และสีส้ม Fiery Orange ครับ ส่วนสีตัวถังของ Aion Hyptec HT ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สีเช่นกันนะครับ ได้แก่ สีขาว Alpine White สีเงิน Crystal Silver สีเทา Spinal Grey สีดำ Onyx Black และสีแดง Star Rose เฉพาะรุ่น Luxury ครับ สุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ Xpeng G หก ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น Standard หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Long Range หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วน Aion Hyptec HT ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นย่อยเช่นกันนะครับ ได้แก่ รุ่น Premium หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Luxury หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะสังเกตเห็นได้ว่า Aion Hyptec HT จะมีแรงม้าที่มากกว่า Xpeng G หก ครับ โดยจะมีแรงม้าที่มากกว่าอยู่ ห้าสิบสี่ แรงม้า จึงคาดว่าสมรรถนะโดยรวมในการขับขี่ก็น่าจะทำได้ดีกว่าครับ อย่างไรก็ตาม Xpeng G หก จะมีความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่า Aion Hyptec HT อยู่เล็กน้อย จึงทำให้วิ่งได้ในระยะทางที่ไกลกว่าอยู่เล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Aion Hyptec HT จะมีมิติตัวรถในภาพรวมที่มากกว่า Xpeng G หก ครับ โดยจะมีความกว้างที่เท่ากัน แต่จะมีความยาวที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร และสูงกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร จึงคาดว่า Aion Hyptec HT ก็น่าจะให้ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสาร โดยเฉพาะที่นั่งระหว่างแถวได้ดีกว่า Xpeng G หก ครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถนั้น ถึงแม้ว่ารถทั้งสองคันนี้ จะมีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ที่คล้ายๆกัน มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง เบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับเอนได้ที่ใกล้เคียงกัน หรือเบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ ที่ไม่แตกต่างกัน แต่อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์มือถือของ Xpeng G หก นั้นจะมีติดตั้งมาให้ถึง สอง ตำแหน่ง จึงสามารถใช้งานกันได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เบาะนั่งผู้ขับขี่ และเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าของ Aion Hyptec HT จะมีระบบระบายอากาศ และมีฟังก์ชันนวด ห้า แบบติดตั้งมาให้ ซึ่งถือว่าให้ความสะดวกสบายแก่ผู้นั่งโดยสาร และให้ความผ่อนคลายได้เป็นอย่างมากครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงของทั้งสองคันนี้ ถึงแม้ว่าหน้าจอสัมผัสจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน และรองรับระบบนำทางที่คล้ายๆกัน พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ หรือสั่งงานด้วยเสียงที่ไม่แตกต่างกัน แต่ระบบเครื่องเสียงของ Xpeng G หก นั้น จะสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายอย่างมากในการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือ ในขณะที่ลำโพงของ Aion Hyptec HT จะมีติดตั้งมาให้มากกว่าอยู่ สี่ ตัว อีกทั้งยังเป็นระบบ Dolby Atmos จึงจะทำให้เสียงมีความดัง และมีมิติที่มากกว่าครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัย จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีออปชันเด่นๆที่ติดตั้งให้มาคล้ายกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา หรือระบบช่วยในการขับขี่ต่างๆ แต่ Xpeng G หก นั้นจะรองรับระบบความปลอดภัยที่มีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดและออกจากที่จอดอัตโนมัติ มีระบบเรดาร์ทั้งหมด ห้า ตัว และกล้อง สิบสอง ตัว มีระบบที่ครบวงจรเกี่ยวกับป้ายสัญญาณจราจร หรือแม้กระทั่งมีถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งมาให้ถึง เจ็ด ตำแหน่ง ซึ่งถือว่าให้ความสะดวกสบายอย่างมาก และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้เหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ในขณะที่ Aion Hyptec HT จะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบเสียงเตือนคนภายนอก ขณะขับขี่โหมดมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งมาให้ เพื่อที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยแก่คนเดินถนนครับ เมื่อมาพิจารณาทางด้านราคา จะสังเกตเห็นได้ว่า Xpeng G หก นั้นจะมีราคาในภาพรวมที่ต่ำกว่า Aion Hyptec HT อยู่ทุกรุ่นย่อยครับ ผู้บริโภคจึงเข้าถึงและจับจองสินค้าได้ง่ายกว่า อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้มากกว่า ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าแก่ผู้บริโภคเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า Aion Hyptec HT จะมีราคาที่สูงกว่า แต่ก็จะได้พละกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่าตามไปด้วย อีกทั้งยังมีระบบเปิดประตูปีกนกในรุ่นท็อปเป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภค ตรงจุดนี้ก็ถือว่าสร้างความคุ้มค่า และให้ประสบการณ์ใหม่แก่ผู้บริโภคเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดภาพรวมของรถ อี วี ทั้งสองคันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีดีไซน์ล้ำสมัย ออปชั่นภายในจัดเต็ม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างเกินคุ้ม Xpeng G หก คันใหม่คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่ดูสปอร์ตเรียบหรู ห้องโดยสารกว้างขวาง รวมถึงยังมีสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ไม่เป็นสองรองใคร Aion Hyptec HT คันใหม่คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ Xpeng G หก หรือ Aion Hyptec HT นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถ อี วี คันใหม่เอี่ยมทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ